กลยุทธ์ที่ 16 จาก 36 ล่อเสือให้ข้ามน้ำ แสร้งปล่อยเพื่อจับในภายหลัง ความหมายโดยรวมกลยุทธ์นี้คือการแกล้งปล่อยศัตรูไปเพื่อให้ศัตรูตายใจหรือย่ามใจแล้วค่อยจับกลับมาในจังหวะที่เหมาะสมกว่าแม้ในชื่อจะพูดถึง เสือ และแม่น้ำ แต่เนื้อแท้คือการแสร้งยอมให้หลุดไปก่อนเพื่อให้ติดกับในภายหลังกลยุทธ์มุ่งเน้นการใช้จิตวิทยาและการควบคุมสถานการณ์อย่างแยบยลไม่ใช่การเผชิญหน้าโดยตรงแต่เป็นการสร้างเงื่อนไขให้เป้าหมายเดินเข้ามาติดกับเองแนวคิดหลักหนึ่งปล่อยเพื่อลวงทำให้ศัตรูรู้สึกว่าตนรอดหรือเป็น ฝ่ายเหนือกว่าแล้วเผลอประมาท2รอให้ศัตรูเปิดไพ่เมื่อปล่อยให้เคลื่อนไหวศัตรูจะเผยกลยุทธ์หรือจุดอ่อนให้เห็น3จับในจังหวะที่ได้เปรียบกว่าเดิมเช่นเมื่อลาหลังพลาดหรือติดกับที่วางไว้4ความอดทนและการรอคอยกลยุทธ์นี้ต้องการความอดทนสูงต้องรอคอยจังหวะที่เหมาะสมและไม่รีบร้อนที่จะลงมือ5การสร้างภาพลวงตาทำให้เป้าหมายเชื่อว่าพวกเขาได้รับอิสระหรือสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว6การควบคุมแบบอ้อมแม้จะดูเหมือนปล่อยไปแต่แท้จริงแล้วสถานการณ์ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ใช้กลยุทธ์ 7 การใช้จิตวิทยาเล่นกับความหวังความกลัวและความต้องการของเป้าหมาย 8 การวางแผนล่วงหน้าต้องมีการเตรียมการและวางแผนการจับกุมในภายหลังไว้อย่างรอบคอบแก่นของกลยุทธ์แก่นแท้ของกลยุทธ์นี้คือการผ่อนคลายแรงกดดันชั่วคราวเพื่อให้เป้าหมายรู้สึกปลอดภัยคลายความระแวงและกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่เราสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นแทนที่จะไล่ตามหรือบีบคั้นจนเป้าหมายจนมุมและอาจสู้ตายหรือหลบหนีไปได้การแสร้งปล่อยเป็นการเปิดโอกาสให้เป้าหมายเผยจุดอ่อนหรือกลับเข้ามาในพื้นที่ที่เราเตรียมพร้อมไว้แล้ว ตัวอย่างในประวัติศาสตร์สามก๊กขงเบ้งกับสุมาอี้ในศึกโจมตีขงเบ้งเคยแสร้งถอนทัพบางจุดเพื่อให้สุมาอี้หลงกลออกจากที่มั่นสุมาอี้หลงเชื่อว่าขงเบ้งอ่อนแรงจึงยกทัพตามขงเบ้งฉวยโอกาสโจมตีสวนกลับในจุดที่เตรียมไว้ปล่อยให้ข้าศึกหนีเพื่อล่อไปติดกับดักเมื่อข้าศึกพ่ายแพ้แทนที่จะไล่ตามตีจนสุดกำลังอาจเปิดช่องให้ข้าศึกหนีผ่านเส้นทางที่ระวางกำลังซุ่มโจมตีไว้หรือปล่อยให้ถอยไปรวมตัวกันในจุดที่เราสามารถอบล้อมได้ง่ายขึ้นการตัดเสบียงแล้วปล่อยให้อ่อนแอปิดล้อมข้าศึกไว้แต่ไม่รีบร้อนเข้าตีปล่อยให้ขาดเสบียง และกำลังใจอ่อนแอลงแล้วค่อยเข้าโจมตีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง1 การเจรจาแกล้งถอยเพื่อดูท่าทีอีกฝ่ายแล้วค่อยกลับมาเจรจาต่อการเจรจาต่อรองแสร้งทำเป็นไม่สนใจข้อเสนอหรือถอยห่างออกมาเพื่อให้อีกฝ่ายร้อนใจและเสนอเงื่อนไขที่ดีขึ้น 2. ธุรกิจแสร้งถอนสินค้าออกจากตลาดแล้วค่อยกลับมาพร้อมโปรโมชั่นใหญ่การเสนอทางเลือกที่ดูเหมือนดีแต่แฝงด้วยข้อจำกัดเช่นการให้ส่วนลดที่ดูเหมือนคุ้มค่าแต่มีเงื่อนไขการใช้งานที่จำกัดหรือผูกมัดในระยะยาวการให้คู่แข่งตายใจ ปล่อยให้คู่แข่งลงทุนในโครงการที่มีความเสี่ยงสูง โดยที่เราแอบซุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ดีกว่าแล้วค่อยเปิดตัวเมื่อคู่แข่งอ่อนแอแรงข้อควรระวังอย่าปล่อยจนหลุดมือ ต้องแน่ใจว่าการแสร้งปล่อยนั้นยังคงอยู่ในขอบเขตที่เราสามารถควบคุมได้ไม่ใช่การปล่อยเป้าหมายไปโดยไม่มีทางจับกลับคืนต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบต้องเข้าใจเป้าหมายและสถานการณ์เป็นอย่างดีเพื่อให้สามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวและการตอบสนองของเป้าหมายได้ใช้เมื่อจำเป็นและเหมาะสมกลยุทธ์นี้ไม่ใช่ทางออกสำหรับทุกปัญหาและควรใช้อย่างมีจริยธรรมโดยสรุปแล้ว กลยุทธ์ล่อเสือให้ข้ามน้ำเป็นกลยุทธ์ที่ต้องอาศัยความลึกซึ้งในการเข้าใจจิตใจผู้อื่นและการวางแผนที่ซับซ้อนเป็นการใช้ความยืดหยุ่นเพื่อสร้างความได้เปรียบและมักจะได้ผลดีเมื่อการเผชิญหน้าโดยตรงอาจนำไปสู่ผลเสียมากกว่าผลดี บทสรุปการจับที่แท้จริงไม่ใช่การเร่งรัดแต่คือการรอให้เหยื่อคิดว่าตนปลอดภัยแล้วจึงค่อยคว้าในจังหวะที่ไม่ทันตั้งตัวเหยื่อที่คิดว่ารอดมักเดินเข้าไปใกล้กับดักด้วยเท้าตัวเองแกล้งอ่อนคือการวางหมากให้ศัตรูเผยไพ่แกล้งถอยคือการรุกแบบลึกซึ้งที่สุดความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การเร่งคว้าแต่อยู่ที่การรอจนเหยื่อยอมเดินเข้ามาให้จับเองเสือข้ามน้ำย่อมอ่อนแรงผู้ที่เชื้อเชิญให้มันข้ามคือลมใต้ปีกแห่งชัยชนะการจับที่แท้จริงไม่ใช่การเร่งรัดแต่คือการรอให้เหยื่อคิดว่าตนปลอดภัยแล้วจึงค่อยคอวอ 5ในจังหวะที่ไม่ทันตั้งตัวจงแสร้งผ่อนปรนเพื่อให้กำมือแน่นกว่าเดิมอิสรภาพชั่วคราวคือบ่วงที่มองไม่เห็นเสือที่หลงทางย่อมเดินกลับสู่กับดักที่วางไว้ความอดทนคืออาวุธลับที่จะแปรเปลี่ยนการถอยเป็นชัยชนะในบางครั้งการก้าวถอยหนึ่งก้าวคือการเตรียมพร้อมเพื่อคว้าชัยที่ยิ่งใหญ่กว่าในภายหลังมิใช่ปล่อยให้หลุดมือแต่เพื่อรอเวลาให้เข้ามืออย่างสมบูรณ์เกมแห่งการควบคุมไม่ใช่การบีบบังคับแต่คือการนำทางให้เป้าหมายเดินมาในที่ที่เราต้องการ